ท้ายคลิปมีแจกรหัสโลกินะครับผม อยากรู้ไหมทำไมเกมนี้ถึงมี dislike 7,802 1-1 กับไซจินตนาการคุณ1-1กับไซกดไม่ชอบเท่ากับ noob ท่านผู้ชมได้ยินเสียงคนที่เรียกซาเอะซาเอะไหมครับ และนั่นคือชื่อของผู้ที่จะพ่ายแพ้ผม โดยเปียกนั่นเซ่เขาตัวเล็กกว่าลูกบอลด้วยซ้ำฮ่า ไอ้ สับขาหลอก พุ่งไปซ้าย โอเคครับเราอาจจะต้องทำแบบนี้นะครับชิปข้ามหัว โอเคครับเหมือนจะแตะไม่ได้นะครับผมงั้นเราไปทางขวา โอเคงั้นเรามาสำรวจกันก่อนดีกว่า อุ้ยเชี่ยมันแตะบอลว่ะอะไรมึงคิดว่ามึงจะทำอะไรเปียกมึงจะทำอะไรได้ฮะยิงไม่ดิเฮ้ยจอดลามอสสกัดแม่งไง ว้าว เอาละครับจังหวะนี้เวลามอสแล้วผม กูยิง ฮะเอามาเริ่มกันใหม่เปียกแล้วเราก็เดินมาปุ๊บเราแตะบอลมาแบบนี้ แตะบอลแบบฉับพลัน โอ้ยเฮียตอนนั้นผมทำไงวะมาปุ๊บโอเคครับแล้วกูไปเลย เรามาดูลูกยิงกันหน่อยดีกว่าครับโอ๊ยก้าวเท้าที่พลิ้วไหว ดูมันหยุด โอ้นี่เป็นการยิงที่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่เฮียอะไรล่ะลามอสเว้ย ใส่กำลังที่จะยิงประตูแล้วครับจังหวะนี้แล้วเขาหยุดแล้วกูสกัด เอาละครับไอเตี้ยวิ่งแข่งกับผมแต่ผมวิ่งเร็วกว่า จังหวะนี้ครับมันหยุดแล้วครับไปแล้ว ดักไหมดักไหมดัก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  โอ้โห เราอาจจะต้องเดินอ้อมครับ มันหยุดแล้วเอ้าเฮ้ยมันหลอกกู อาจจะต้องเดินมาทางนี้ครับ เอาละครับยิง กูยิงแล้วโกเฮ้ย เย็ดมากเราเดินอ้อมครับ แล้วกูยิง กูยิงไปแล้ว เดี๋ยวกูจะเดินอ้อมมันอีกทีนึง เฮ้ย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 มันเลี้ยงมันเลี้ยงเฮ้ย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 โอ้ยครูจังหวะนี้กูยิงไปแล้ว เฮีย โอ้มันหยุดได้ครับแล้วเราก็จะเดินอ้อมมาทางนี้นะครับ และจังหวะนี้กูซัด ครับแล้วกูจะเดินแบบนี้ฮึบจุดแม่มันเลี้ยงมันเลี้ยงมันเลี้ยงทางนี้เดินไม่ได้เราจะทำการเดินตรงนะครับ งั้นไหม มันหยุดได้แล้ว กูจะไม่เดินทางนี้กูจะเดินทางนี้แทน อ่ะฮะอ่ะฮะควยแล้วกูจะรอดยังไงล่ะเย็ดเวนวิ่งทางนี้กูจะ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 วิ่งทางนี้แล้วกูรอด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 แล้วกูเสียบ ฮะ ฮะกูเสียบแล้วอาจารย์เสียบแล้วไงวะ แล้วจังหวะนี้กูสไลด์กูลามอสกูสกัดนี่มันติดน้องไอ้น้องเจอพี่ มองกันสิที่คิดว่านายสามารถทำหน้านั้นได้เหรอ มันถึงเวลาที่ใช้โฟลว์ คุณรู้อะไรไหม You never surpass me easy go touch gas down and be loser อ๋อมันด่าผมไอ้ขี้แพ้ว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮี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 ย โอ้ชิโอ้ชิโอ้ชิ เฮียอะไรวะเนี่ย อะไรมึงอะไรบ่นเฮียอะไรพึมพำยับอยู่นั่นอ่ะ โอ้ยนายชิโร่แม่งเต็มไปหมดแล้วครับ เฮียอะไรไอ้สัตว์ มึงใช้โฟมึงใช้ไปเลยแต่กูใช้ไฟ อะไรบอกกูขี้แพ้เหรอได้ ไอ้ขี้แพ้คือมึงไอ้เตี้ย กูทำอะไรกับบอลเฮียนี่ได้บ้างโอ้มันเลี้ยงได้มันเลี้ยงได้ครับน้องรัก มันเลี้ยงได้ กูทนไม่ไหวแล้วไอ้เตี้ย ไปเลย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  ชุบชุบกูหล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 บ แล้วกูหลบครับน้องรักแล้วกูหลบครับ แล้วกูหลบครับกูชนครับจังหวะนี้ กูแตะบอลแล้วครับน้องรักกูแตะบอลแล้ว ให้กูเลี้ยงก่อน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  ข่วยเอ้ยมึงไม่ให้กูเลี้ยงเลย ถ้ากูต้องเล่นบอลแล้วชนกับอุกกาบาตแบบนี้พ่องไม่เล่นด้วยนะไอ้สัส เฮ้ย กูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงมาแล้วไอ้เหี้ยกูโดดทับแม่งเลยเนี่ย กูยิงแล้วเว้ยเฮ้ย แม่งสักทีไอ้สัตว์ กูจะยิงมันยิงมัน ยิงก่อนไอ้เหี้ยยิงก่อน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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นพี่พี่ช่วยเอาบอลออกก่อนนะพี่นะเอาบอลออกก่อนพี่เอาบอลออกก่อนเอาบอลออกก่อนไอ้โหไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ยควยไอ้สัตว์เอาไปเลย ไอ้หัวเอาล่ะก่อนจะแจกเงื่อนไขคือกดไลค์กดติดตามบอกเหตุผลที่อยากได้เหตุผลไหนถูกใจเข้าตาผมแจกเลยแต่อย่าลืมนะใครไม่กดติดตามหรือกดไลค์ผมไม่แจกนะ